สาธุ อุกา สา ข้าพเจ้าขอ น้อมกราบ นมัสการ พนมมือขึ้นเหนือเสียง สิโน โลด องค์เทพพยา เจ้า ทรงพลีเปรมปรา โมทมโนสาร สาระจง แห่งองค์บรมกษัตริย์ ขัตติยวงศ์ อันเรื่องเดช อีกทั้งท้าวทั้ง เท เวศทั่วที่สาร สาธุ ปริตวานเมตังสเมตา พัทัง ตา อา
เสียในคราวครั้งนี้ เถิด ให้ลั่นคล้องขึ้นสามที ผู้ไทยรัฐเสียงดีโหสักสามลาและญาติพี่น้องมารับหิ้วดังๆนะครับ ใครอยากรวยช่วยหิ้วดังๆหน่อย เอายังไงตามสะดวกตามสะดวกตามคำขอ
ให้นาคร้องเพลงบ้างนะครับใครที่ขอเพลงของนาครับผิดชอบด้วยนะ เอาละเว้ยนาคเอาแล้ว
ชายหนุ่มโบกริ้วโบกริ้วพัดเร็วละลอย ใครถึงอู่ทองเลยนอนหัวใจไว้ วัน ถ้าจะมาลาที่ จากที่เป็นวันสุดท้าย สอง สามพันละ ฉันเคย อยู่มา แดนดินถิ่นนี้ มีรอยตาม วัดโพธารามยังจำสวยงามสง่า หลวงปู่ เป็นที่สักการะบูชา รู้จักกันทั่วหน้าถ้าผู้ใคร รอรักเมตตา อยากไปกราบท่านละไปกราบรูปปั้นอีกที ขอพรอีกครั้งให้โด่งดัง เมื่อครั้งก่อน หลวงปู่ช่วยโอ้ เราได้อยากเอามือ ช่วยที ให้แฟนที่หน้าตาดี หลวงปู่ช่วยทีช่วยที วัดธรรม
เอาไหนๆก็ไหนๆแล้วเอาเว้ยเอา นะ มันไม่ไหวแล้วนะครับ เจอ เอาละเว้ยหมอเอาด้วยแล้ววะ เอ๊ะเขาจะเชื่อถือฉันหรือเปล่าเนี่ย
โอ้โห ยังจำมองเห็น มองเห็นวิ่งเล่น ร่มเย็นวิ่งเล่นที่นั่น
เอาละเว้ย
ได้เป็น
เหลืออดแล้วเหลืออด
นักร้องสุพรรณ อยากไปกราบท่านละไปกราบรูปปั้นอีกที ขอพรอีกครั้งให้โด่งดังเหมือนเมื่อครั้งก่อน หลวงปู่ช่วยวอนขอพรให้เต้ดังสักที ช่วยเสกคาถา ให้แฟนที่หน้าตาดี หลวงปู่ช่วยทีช่วยทีสิทธิ์ วัดนางชำธารา ขอบคุณมากมากครับ
เข้าทีครับเดี๋ยวเขาจะไม่เชื่อถือผมครับ ตายแล้วลืมตัวไปยังไงก็ไม่รู้นะ
อะไรฮะ จะเอาอีกเพลงนึงเหรอ ฮะ เพลงอะไรนะ เอาอีกเพลงนึงเหรอ
เอาเลยตามสบายเลยเดี๋ยวผมทำสมาธิ
อะไรนะไม่ อะไรนะเอามันใช่ไหมเอามัน อ่ะสาวบางโพสาวบางโพ สาวบางโพ ขอบคุณไทยชีโร่ด้วยลูกทุ่งเน็ตเวิร์กในวันนี้ด้วยนะครับ สาวบางโพแล้วมันโก้จริงๆสาวบางโพแล้วมันโก้จริงๆมาก ยิ้มมีเสน่ห์เก๋เกินคนอ่านทำได้ก็ได้สวยไปทุกที่ รูปทรงสง่าหน้าตาจริงยิ้มก็เปรียบเทียบสาวบางโพ ต้องเฉพาะอ่อนจอย ไม่นานเลยอ่ะมาหลงรักสาวบางโพ เย้สาวมา เย่เย่มา ใช่เฮ้ เอาไว้เฉพาะหัวใจ ไม่นานเลยอะมาหลงรักสาวบางโพเฮ้ คิ้วโตหน้ากลมผมยาวนมขาวโอ้สาวบางโพแล้วมันก็จริงๆเลย สาวบางโพเหรอ โบกไม้โบกมือโบกไม้โบกมือเสียงกรี๊ดเสียงกรี๊ด ขอบคุณมากครับผมขอบคุณมากเลย ขอบคุณมากครับขอบคุณนางรำทุกๆคนด้วยแล้วกันนะฮะพักก่อนเสียงผมก็หายหมดแล้วในวันนี้ ขอบคุณทั้งสองคนครับ
คิดซะว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะเมื่อกี้
แหม จะไปออกสเก็ตข่าวแล้วฮาเติมเลย